กาลยาสีทรงวัง,งโคดนุ่ไฟแหงอดีตนักกีฬาบาันเตซซปเปอร์สตาร์ทีมซาลาวนำพาทีมบันเตซายทีมซาลาวสุดใหญ่ลงฝึกซ้อมอย่างเข้มขุนเพื่อเกี่ยมความพร้อมของพวกการแข่งขันเตะบอลโลก2 0 2 6พรอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งในกลุ่มเขตทวีปอเมียาทีจะออกไปยามทีมชาติเนปาลนาทีหนึ่งวันที่12ตุลาคม2 0 2 3 และกลับมาแข่งขันที่สนามกีฬานักสิกและคนวิจาร์ในวันที่17ตุลาคมพศ2 3สำหรับกระยาะสีสมบังถือแต่งตั้งให้ฮักษาการหัวหน้าครูฝึกทีมซาตลาวสุดใหญ่ภายหลังสะพากีฬาปติแห่งซาตลาวหรือโตลลประกาศแยกทางกับอารีนาอูเรโมครูฝึกซาวอิตาเลียนที่เข้ามาคุมทีมได้ประหอด6เดือน ทำการเสียงที่ภาพิจาร์ต่างๆนานาจากเว็บารจถึงนหนึนน่งว่าสี่มือ,อยังบรด,ดบูรณที่จะคุมทีมซัดลาวสุดใหญ่แนวในก็าตามกรายาเคยผ่านงานคูฝึกมุนเยาวชนทีมซตดลาวและสโมสรมาแล้วรวมถึงเคยเป็นผู้ช่วยครูฝึกทีมซัดลาวสุดใหญ่มาแล้วสองทานถือว่าสีมือโกโบธรรมดาและนี่ คือเป็น,ปนกูฟทีมซัดลาวสุดใหญ่ที่เป็นคนเลาคนอังกิษในห้อบเจ็ดปีต่อจากเวินสวรรค์ที่คุมทีมซัดรลาสุดใหญ่เข่าห้อมแข้งขันบานเต้เอฟเอฟซูซกิครัพ2016ห้อบขับเลือกทางนี้ทีมซัดรลาสุดใหญ่มีโปรแกรมบุนเครื่องก่อนหนึ่งนัดโดยพบกับทีมซัดไทยยูซาวในวันที่30กันยายน2023 เวลา17.30นที่สนามกีฬาสร้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยก่อนจะออกเดินทางไปที่ประเทศเนปาล